ทีนี้มาถึง JP โอ้โห วันนี้ข้อมูลมาเพียบ มีเรื่องตื่นเต้นเยอะมากเลย ถ้าคนที่ฟังภาษาอังกฤษได้ ไปฟังนะคะ อ่ะ โอ้ มีคลิปมาให้พวกคุณดู คลิปของ JP โค้ชตัดมาเป็นแบบ สั้นๆนะคะ
I already said that it was a ship, so they knew I knew what it was. And I'm like, why do you guys have me here? He's like, oh no, they just want you to see this and also to give out the information. These types of cigar-shaped ships are going to be flying all over the place. And they told us to pick you up and show you this.
โอเค สรุปนะคะ JP บอกว่าพวกเราจะได้เห็นยานอวกาศที่เป็นรูปทรงซิการ์แล้วพอ JP พูดอย่างนี้นะคะ คือ JP พูดไว้ เมื่อบทสัมภาษณ์นี้ก็คือวันที่ 20 เดือนธันวา 20 ธันวาปีคศ 2024 ปีที่แล้ว ซึ่งมันผ่านมาแค่เท่าไหร่อะไม่กี่อาทิตย์เอง แล้วทีเนี้ยมันก็เกิดขึ้นแล้วที่บราซิล มีคนจับภาพได้นะคะ เดี๋ยวโค้ชเอาภาพพวกนี้มาให้พวกคุณดูด้วยเนาะ คือมันเริ่มต้นตรงนี้ในบทสัมภาษณ์นี้นะ ก็ยาวยาวมากเกือบชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวโค้ชสรุปให้พวกคุณฟังสั้นๆ ที่ตัดตอนมาให้พวกคุณฟังก็คือว่าจู่ๆเนี่ย JP เขาก็มีคนมาเตะรถเขาแล้วก็รถมันก็เสียงดังสัญญาณดังใช่ไหมแล้วเขาก็ออกไปดูแล้วเสร็จแล้วเขาไม่ได้ใส่เสื้อด้วยซ้ำเพราะว่าเขาอยู่ที่บ้านเขาซึ่งอยู่ที่ฟลอริดานะคะ อันนี้ JP เขาบอกเลยว่าเขาอยู่ฟลอริดาถามคนนึงว่าไม่เตะทำไมเขาบอกว่าต้องการให้คุณออกมานอกบ้าน เสร็จแล้วเขาก็คุยกันแล้ว JP เขา sense ได้ว่าพวกนี้มาจากไหนใช่ไหมคือเขาก็ให้ JP นั่งรถไปทั้งๆที่ไม่ได้ใส่เสื้อแล้วเขาก็ให้ชุด JP เป็นชุดพิเศษ เป็นเสื้อผ้าพิเศษเหมือนพวกชุดพวกอวกาศเขาใส่กันแบบแนบเนื้อติดตัวแบบนั้น เสร็จแล้วเขาก็พา JP ไปดู สิ่งที่พา JP ไปดูเนี่ย JP เห็นยานอวกาศอยู่ 3 ลำที่เป็นรูปทรงซิก้าลำตรงกลางเนี่ยไม่ได้มาจากในโลกนี้ แล้วอีก 2 ลำอ่ะก็คือมนุษย์สร้างขึ้นด้วย reverse engineering ซึ่งเป็นของ Earth Alliance JP พอไปถึงเนี่ยเขาก็ถามพวกที่นำตัวเข้ามานะคะ ซึ่ง JP บอกได้เลยว่าฐานตรงนี้อยู่ที่แทมปา แทมปาเบย์อยู่ที่ฟลอริดาที่อเมริกา JP ก็ถามว่าพาตัวเขามาเพื่ออะไร พามาดูเฉยๆ แล้วก็เอาข้อมูลเนี่ยไปบอกประชาชน ว่าเรามียานอวกาศรูปทรงซิก้า แล้วจะออกมาบินโชว์ให้พวกเราดู แล้วก็มีคนจับภาพได้วันที่ 31 ธันวาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพวกเราเห็นกันบ้างไหมคะ กรี๊ดกรี๊ดกันถ้าพวกเราจับภาพได้นะคะ รูปทรงซิก้ายาว 50 เมตร ความกว้างด้านบนกับด้านข้างเนี่ยใหญ่ประมาณเอารถโรงเรียนอ่ะคุณเคยเห็นรถโรงเรียนของอเมริกาไหมคะรถสีเหลืองๆคันใหญ่ๆก็เหมือนรถบัสอ่ะเท่ารถบัสเลยอ่ะ2คันมาซ้อนกันก็จะประมาณนั้น นี่คือของที่ man made มานะ ยาว 50 เมตร 50 เมตร ยาวขนาดไหนนึกภาพไม่ออกอ่ะก็คือยาวแล้วก็ใหญ่ประมาณนั้นเลย ก็จะบิน โชว์ให้ประชาชนเห็น ประเด็นก็คือว่าจะให้รู้ว่า UFO เริ่มมีอยู่จริง และมี Earth Alliance และมนุษย์เรามี Reverse Engineering Technology ใช้แล้วเราสามารถที่จะสร้างยานอวกาศได้เช่นกัน โค้ชเคยเอาลงใน Facebook ส่วนตัวของโค้ชแล้ว เดี๋ยวเอาขึ้นให้ดูนะคะ คนที่จับภาพได้อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ดรไมเคิลซาลาถามว่าแล้วยานเนี่ย JP ได้จับไหม JP บอกว่ารอบนี้ไม่ได้จับเขาไม่อยากจับ เพราะว่าครั้งที่แล้วที่เขาไปจับยานอวกาศจริง ๆ ของเอเลี่ยนอ่ะ มันทำให้เขารู้สึกแบบอะไรสักอย่างแปลกๆวันนั้นเขาไม่อยากจะสัมผัสอะไรเลย